โอ้ยมาครับมาสวัสดีครับ <c oughs> ผมนัดแล้วมันอยู่ในเกมเกมินไลายสอยู่ในโหมดที่ชื่อว่า expansion แปดทิศนะมันรีแล้วซึ่งจากล่าสุดล่าสุดมันไม่ได้อัดไว้แล้วก็อัด ep ที่เป็น ep แรกเลยแล้วันเราก็จะเล่นด่านเจ็ด <c oughs> เอาแล้วเว้ย เป็นตาแรกของกูไก่เอ่าเราฝั่งไหนดีเฮ้ยไม่ใช่สี่ นี่ดีกว่า đồn quẹn, thầy. わ。là go ไม่เป็นไรไม่ตายตัวเนี่ย ไอ้คนมเจอเว้ยคุเยอสเว่งพิษระเบิดนี่แม่งแรงแรง มันไม่ตายด้วยอย่างเงี้ยตายห <c oughs> ลบกังวันไอหลบกำบังไม่ได้กับัง ันก็ยังล่อง,งวนอยู่ช่างมันอุวย่งโคตรสวยเลยแม่งสตัน

なってろ lâu ấy á, Không mày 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 อันนี้อันนึงไม่ถึงอะ่ะไม่ถึงอ่ะ หมอนี่มันฉลาดเลยทองนี้เลยคุณไ้รับสิ่งก็ ล้างไม่ล้างมันอยู่บนไฟโอเค สตดานยนะคุนียกันเทำไมนี่ตายเลยวะ

ตายเว้ยบอชบอชโย่โชทนอี่ก็ไไดวถึงนะไม่ตาย เออออกมาเงี้ยตายกำจัดแอตเลี่สวัมไปหนึ่งเทินศัตรูสามตัวในหนึ่งเทินโอเค ได้อยู่ขอลดเลือดกันนะ แห่มันไม่ตาย ายแปะ<ป>สามตัวในหนึ่งเทิน コータンマノチノーテコトナイワータイムメタイフィットコレの最後の輝き mấy tiếng ui ui già na

เธอได้อยู่มานี่นี่ก็มานี่ครับน เฮ้ยดีได้ได้ปั่นสองรอบเมืเ่อเคโตกูอยู่ไกลยี่ายแต่มาอย่างี้ก็โดนยุย จุดอ,อเราจะเปลี่ยนตัวของโทรโล,โลให้กลายเป็นพิทยา เฟรย์จ้าเฟรย์จ้าทุกคนดูบอสรอบนี้มันไม่น่ากลัวเข้ารอบที่แล้วเลยไม่ตึงอ่ะ

มีอีหนึ่งนี่มันแน่นอนเลยเออีห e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  กอีหกสิอีหกกูไก่มันแน่นอนเแงนมอไซคูดาวนี่มาแล้ว รูปนี้รอบนี้พูกไก่แม่งเอาหมด s พอ p o ไปมันไม่มีบัฟอะเอานี้ยลนะกัน บึมสองเทินชนะ what the fuck ค่า HP คืออะไรเพิ่มขึ้นหนึ่งคือหนึ่งร้ยน,นห พลังโจมตีของยูนิตเอานี่เอาพลังโจมตีดีกว่าดาเมจที่ได้รับลงได้รับดาเมจดาเมจเพิ่มขึ้นนะเว้ยดูสิตัวไวอทิเช่นังโอ้โหเมื่อถูกโจมตีแบบเล็งเป้ายู unit, นิตธนูอ๋อเล็งเป้าอ่าลดลง เฮ้ยี่สิบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอดิเค <ith> เพิ่มเลงเป้าอ่ะอันนี้ไม่ต้องเอาแค่หนึ่ง <c oughs> ระยะอ่ะ <c oughs> ดาวเพิ่มดาเมเพิ่มขึ้นลุกถึงเทินอ่ะนี่แหละ โอเคแบบนี้แล้วกันเราเอาแบบนี้เราจะได้ผ่านง่ายๆเราไม่ต้องไปเพิ่มอะไรเยอะหรอกเพิ่มแค่ ATK พอ

レイテーヌ。従ってくれ。ごめんね。今ね。気をつけて。訓練の成果で。なるれ。交代するなら今のうちよ。<laughs> どうってことないわ。交代するなら今のうちよ。 สวยครับสวยครับอเกมคีวนี้ทุกการฆ่าะตัวหนึ่งตัว

ตายเลยเว้ยอ๋อมันระเบิดเชดนดิปังเนะี่ยระเบิดโอ้โหนั่นะระเบิดจนตายอ่ะออเรียบร้อยผ่านแล้วพลังชีวิตเพิ่มข,ขึ้นสีแต้มเนี่ยปึ๊บ ดาเมจผ่านไปหนึ่งเทินแบบเล็งพื้นที่เนี่ยโอเคครบรอบนี้ไม่เหมือนรอบที่แล้วเลยวะ่ะรอบที่แล้วแม่งแม่งเป็นบอสสองตัวและดาเมจแม่งหนักชิบขายห้ารอยคุณครับ เอาว่าไว้เจอคลิปหน้าบายจบแล้วมีแค่นี้